วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรือธิดาเพลงพิณ 30 ฝีพายนะคะ ได้แชมป์ถ้วยพระราชทานขององค์สมเด็จพระเทพนะคะ สมเกียรติสมศักดิ์ศรีแฮงค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับฝีพายทุกท่านนะคะ ที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่สุดนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะแห่ถ้วยกันนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากโดยรถแห่เด้าฟ้าปีนค่ะ
อลังการงานสร้างเหรอ
ตอนนี้มีเรือธิดาเพลงพิณอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เราจะแห่เรือด้วย แห่ด้วย ผู้คนทุกคนเยอะมาก
ติดบาดแห่เลยเหรอ
นี่เรือธิดาเพลงพิณ
เรือเพลงพิณครับ
แต่ว่าเจ้าผู้จัดการเรือจะอยู่ไส
ผู้จัดการเรือจะไปเสียใจผู้ตอนนี้ โอ้ อลังการมาก โอ้
อันนี้เป็นถ้วยรองชนะเลิศนะคะ ในที่ 2 ค่ะ ของนางคำเพลิน จำปาทองนะคะ เป็นเรือใหญ่ 55 ฝีพายนะคะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง
ดีใจแล้วครับ ดีใจแล้ว
อันนี้ชนะเลิศอันดับ 1 ของเรือ 30 ฝีพายธิดาเพลงพิณค่ะ
สุดยอดมากเลยครับทุกคน
ถ้วยสวยมากค่ะทุกคนค่ะ ถ้วยพระราชทานถ้วยแรกนะคะ ของเรือธิดาเพลงพิณค่ะ